สวัสดีครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า มื้อนี้พามาเบิงผักพื้นบ้านครับพี่น้องครับ ที่เป็นสมุนไพร ที่ใส่กินมาแต่โบราณครับพี่น้องครับ ที่นี่คือหมู่บ้านของติ๊กเด้อจ้า อันนี้เป็น แพสะดุ้งของญาติผมครับ ข้างบนขึ้นไปเป็น แพสะดุ้งของครอบครัวผมครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามารู้จักผักพื้นบ้านครับ ที่ใส่เป็นผักดอง กินเป็นสมผักกินมาแต่โบราณครับพี่น้องครับ ที่เป็นพืช ตามลำน้ำ อูนครับพี่น้องครับ ลำน้ำสาขาของลำน้ำสงครามครับ ลงไปหาน้ำโขงครับพี่น้องครับ ครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ผักกุ่มครับ หรือว่ากุ่มน้ำครับพี่น้องครับ ที่ใส่เป็นผักดอง เวลาบ่มีผักกาดครับ ในฤดู ฝนครับใส่กินมาแต่โบราณครับพี่น้องครับ ต้นเล็กของเขาเต็มเลยครับ ตามลำน้ำอุ่นครับ มีคนหักเด็ดเอาไปเฮ็ด ผักดองครับพี่น้องครับ เวลาหาผักกาดบ่ได้ครับ ต้นใหญ่ของเขาครับ ผักกุ่มหรือว่ากุ่มน้ำครับ มีคนเด็ดไปเฮ็ดผักดองแล้วครับพี่น้องครับ กินสดบ่ได้นะครับเขาจะมีสาร บ่ดีต่อร่างกายครับพี่น้องครับต้องทำผักสมครับ หรือว่าผักดองกินครับพี่น้องครับ ผักกุ่มครับ หรือว่ากุ่มน้ำครับ มาเกิดในริมน้ำพี่น้องครับ ที่ใส่กินมาแต่โบราณครับ เป็นผักดองครับ รสชาติ ฝาด เฟื่อนนิดหน่อยครับ ผักกุ่มครับ มีชื่อท้องถิ่นต่างๆครับ ลาวา รอถะ ดอด้า ปลาล่อง ครับพี่น้องครับ กุ่มน้ำครับ เขาเป็นพืชที่เกิดตามริมน้ำครับพี่น้องครับ ตามป่าเบญจพรรณครับ ใบของเขามี3แสกอย่างสี่ครับ สวยงามครับ เป็นผักดองใส่มากินมาแต่โบราณครับพี่น้องครับ สรรพคุณครับ เป็นสมุนไพรเปลือกต้นของเขาครับ เปลือกต้นและแก่นของเขาครับ เปลือกต้นนี่ครับ เป็นสมุนไพร ช่วยบำรุงร่างกายครับ ช่วยบำรุงกำลัง เปลือกต้นและรากกุ่มน้ำครับ มีสรรพคุณช่วยบำรุงในสตรีครับ รากและใบครับ มีสรรพคุณช่วยเจริญอาหาร แก้ลมดันลมขึ้นสูงครับพี่น้องครับ ผักกุ่มครับ หรือว่ากุ่มน้ำครับ เปลือกต้นมีสรรพคุณแก้อาเจียนครับ แก้ลมช่วยให้เลือดได้ดีครับ รากของเขาใส่ต้มน้ำดื่ม เป็นสมุนไพรแก้ปวดท้องครับ ที่แน่ๆก็คือชาวบ้านก็คือใส่เป็นผักดองครับพี่น้องครับ เป็นสมผักกินมาแต่โบราณครับพี่น้องครับ เวลาหาผักกาดบ่ได้นะครับ เวลาในฤดูฝนครับพี่น้องครับ เวลานอนอยู่แพกะใส่ผักกุ่มเป็นผักดองได้ครับพี่น้องครับ เต็มลำน้ำครับ ช่วงนี้เขากำลังออกดอกครับ เป็นพืชที่ดอกสวยผลสวยครับ ผักกุ่มครับ หรือว่ากุ่มน้ำครับ ครับ มื้อนี้อีสานมาดามติ๊กกับพามารู้จักผักกุ่มครับ เป็นผักที่อยู่ตามลำน้ำอูนครับพี่น้องครับ ในชื่อภาษากลางก็คือกุ่มน้ำครับพี่น้องครับ เป็นพืชที่มีผลสวยดอกสวยครับพี่น้องครับ เป็นสำหรับใส่ผักดองกินเวลาหาผักกาดบ่ได้ครับ กินมาแต่โบราณครับพี่น้องครับ ที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรครับ ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ
หายาดีบ่